ดูเด็กมันมองจะเอาหมวก
ฮะ เอ๊ะ
ไม่เอาแล้วพี่
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเลยสู้ปีโป้ไม่ได้เลยน่ะเนี่ยเอาหมวกไว้บนหัวก็ได้ฟ้า จะถอดหมวกออกไอ้จะถอดแว่นออก แม่ตัดไม่ไหว
ใส่แว่นไว้บนหัว
สวยจังเลย
รู้มาก สว
เออสวยจังเลยเนี่ย
ยสวยจริงๆ รู้มาก
เธอสวยที่สุดในบ้าน เธอสวยที่สุดในบ้าน ตัดลมแล้วนะ เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ใส่ปีใหม่นะ เอาไว้ทำปีใหม่ให้นะเดี๋ยวแม่ไป